สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการเสรีดราม่านะครับทุกเรื่องราวดราม่าในสังคมไทยวันนี้เราได้คุยกันนะครับวันนี้เป็นรายการสดครับใครที่ชมอยู่ทางโทรทัศน์นะครับส่ง SMS มาคุยกับอาจารย์เสรีได้ 4642200 นะครับส่วนใครชมอยู่ทางเว็บไซต์นะครับ www.superent.co.th นะครับคอมเมนต์ลงมาเดี๋ยวทีมงานเลือกคำถามมานะครับสุดท้ายเราไลฟ์กันอยู่ตอนนี้ Facebook นะครับ /เสรีดราม่าชมแชทแชร์ให้เราด้วยอาจารย์พร้อมอยู่แล้วอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
วันนี้แต่งตัวเหมือนกันนะมีคนแซวว่าโอ้ยสีพวกเราสีสันสีส้มโดยไม่ได้นัดหมายเราสดใสเรามีความสุข
ต้องบอกก่อนนะใส่ชุดนี้เพราะอะไรรู้ไหม
ทำอะไรฮะอาจารย์
ไปบรรยายเรื่องของการที่จะส่งเสริมคุณค่าสินค้าโอท็อปให้นครนายก ทีนี้ผ้าอันเนี้ย
ครับ
เป็นผ้าสบายเจ้าขา ของชุมชนในนครนายก ทีนี้ก็เลยต้องการใส่ไปให้เขาดูว่า ถ้าเราเอาผ้านี้ใส่กล่องไว้เฉยๆ
ครับ
มันไม่กระตุ้นทำให้คนอยากใช้
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราให้คนใส่ชุดไทยแล้วก็เอาผ้านี้ห่ม คนก็จะเห็นภาพ หรือถ้าเอามาตัดเสื้ออย่างเงี้ย คนก็จะเห็นภาพ
คนก็จะเห็น
สบายก็จะขายได้
มันก็จะเอาไปถูกทำงาน
ก็เลยใส่ชุดนี้ไปเขาดู
แน่นอนว่าต้องได้ใจคนนครนายกกันทั้งเมืองเนาะเพราะว่านี่คือเอาของดี
คือพอเขาเห็นก็บอกสวยอะบอกเออกันนั่นไง ถ้ามันสวยต้องแนะนำคนเขาสิ
เนาะ
ถ้าเขาเห็นผืนอยู่เฉยๆเขาก็ไม่รู้จะซื้อไปทำอะไร
ของบางอย่างพอมันอยู่ในกล่องอยู่ในชั้นอยู่ในเชลฟ์มันไม่มีความสวยเนาะแต่ถ้ามันเอาออกมาคุณผู้ชมแล้วก็เอามาดัดแปลงตามรสนิยม
อือหือ คือเดี๋ยวเราไปออกแบบไงว่ามาเอามาใส่อย่างนี้นะต้องคอเป็นอย่างนี้นะต้องแขนเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้ขึ้นมา
เนาะ จริงๆยังไงฮะ
อาจจะได้มีอีกเรื่องหนึ่งต้องขออภัย เรื่องข้อมูลพี่ผิดพลาด พี่ไปสับสนระหว่างเมย่ากับมาริยา
อ๋อ คราวที่แล้ว
เมย่าเป็นมิสเวิลด์
ใช่เมย่าเป็น
มาริยาเป็นมิส ไทยแลนด์ยูนิเวอร์สโอเคค่ะ
Miss Thailand Universe ถูก ซึ่งตอนนี้น้องเมย่ามีลูกน่ารักเชียว
อุ๊ยจริงเหรอ
เขามีลูกไปแล้วน่ารักสามีเป็นชาวต่างชาติดังนั้นก็แบบเด็กน่ารักเลย น่าจะ 3-4 เดือนเองเพิ่งคลอดไป
อืม
นี่ก็ตามนางงามสุดอาจารย์เรื่องของเราดีกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดที่ขอนแก่นวันนี้ก็ตามข่าวก็มีภาพเยอะแยะไปหมดเป็นภาพของคุณป้าคนหนึ่งเขาบอกว่า Facebook KKU Group เนี่ยเขาระบุว่าคนทำเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเป็นผู้หญิงวัย70 ปีเขาบอกเป็นเจ้าของที่ดินตรงนั้นแหละเป็นที่ดินที่อยู่ริมถนน
อ๋อ
แล้วก็มีผู้คนมาจอดรถแล้วเขาก็แอบถ่ายได้เอาภาพขึ้นมานะเล่าไปเรื่อยๆก็เป็นภาพคุณป้าเนี่ยเอาโคลนมาสาดรถเอา
อ่า อ่า
ยางรถเก่าๆมาวางนู้นนี้นี่นั้น
ก็เป็นขวางที่เธอไง
ใช่คนก็คืออย่างนี้มันคนที่โพสต์เนี่ยเขามีคำถามว่าทำอย่างนี้ผิดกฎหมายหรือไม่ ตอนนี้ก็ยังไม่มีคำตอบนะมีภาพหรือไม่ถ้าไม่มีภาพไม่เป็นไรเราถามอาจารย์คืออย่างนี้ ที่คุณป้าเนี่ยอยู่ติดถนนคุณผู้ชมแล้วคนก็มาจอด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 ขวางหน้าที่เธอ เธอก็บอกว่าเธอติดป้ายแล้วนะคนก็ไม่เชื่อเธอก็เลยแบบเหมือนแบบเดี๋ยวออกมาสื่อสารด้วยตัวหนังสือไม่เชื่อก็เลยทำให้รถเลอะแล้วก็เธอก็มันทำไปเรื่อยๆแล้วก็เธอก็ด่าคนที่ไปโพสต์บอกว่าเนี่ยสิ่งที่เธอไปโพสต์เนี่ยเธอประจานตัวเองนะเพราะเธอทำผิดฝั่งป้านะป้าก็บอกเธอทำผิดจอดรถในหน้าที่เขาส่วนคนที่โพสต์ก็บอกว่า มันถูกไหมอาจารย์เรากฎหมายเลยไม่แน่ชัดเพราะล่าสุดเนี่ยทางตำรวจที่นั่นเนี่ยก็บอกว่ากำลังจะเชิญทั้งสองทุกฝ่ายเนี่ยมาตรวจสอบเพื่อให้ปากคำอีกทีนึงเดี๋ยวจะรู้ว่าใครถูกกันผิดแต่
ไม่รู้นะพี่คิดว่า
เท่าที่ดู
คือป้าเนี่ย ถูกรบกวน
ครับ
นะคะแต่ป้าก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำลายทรัพย์สินใคร
เนาะ
นะคะ คือคนเหล่านั้นเนี่ย
ครับ
ถ้าสมมติบริเวณดังกล่าวนั้น ไม่ได้เป็นที่ห้ามจอด
ครับ
นะคะ ถ้าเขาไปจอดเขาไม่มีความผิดนะ
เนาะ
เขาผิดต่อป้า แต่เขาไม่ผิดกฎหมาย
เพราะว่าจริงๆคุณผู้ชมมันยาวมากที่เราเห็นภาพอะแล้วมันยังไม่ได้ถูกใช้งานมันเหมือนเป็นที่รกร้างมันไม่มีประตูก็ไม่รู้ว่าถ้าไปจอดขวางประตูเหมือนป้าทุบรถอย่างเงี้ยก็น่าจะตำหนิ
นี่ไม่ใช่ไง
น่าตำหนิว่าก็
มันเป็นที่ดินเปล่า
ใช่มันเป็นที่ดินเปล่าแล้วก็เป็นริมถนนแล้วช่วงวันที่คนจอดเยอะๆมันเป็นช่วงเหมือน งานมันรับปริญญาคนมันก็เยอะป้าก็ไล่เทไล่เทแต่เราก็ยังไม่ได้ตำหนิป้านะพอท้ายที่สุดมันก็เหมือนว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่ามันเป็นที่ป้าของจริงจริงๆเราอาจจะผิดต่อป้าแต่เราไม่ได้ผิดกฎหมายเนอะอาจารย์เนอะ
ใช่ คือพี่เชื่อว่ารถเหล่านั้นไม่ผิดกฎหมาย
ครับ
แต่ถ้าป้าเขียนป้ายเอาไว้
ครับ
เราก็ผิดต่อป้า
ใช่
แต่ป้าก็จะผิดกฎหมาย
ใช่เพราะมันเหมือน
เพราะป้าไปทำลายทรัพย์สินคนอื่น
อย่างนี้เราจะหาทางออกยังไงดีก็เอามาเนี่ยเราก็ไม่ได้ตัดสินคุณป้าผิดหรือคนขับรถผิดแต่มันเหมือนแบบ ทำยังไงดีให้มัน balance เรื่องนี้ได้ดีอาจารย์
ก็เรื่องนี้น่าจะไกล่เกลี่ยและยอมความกันได้นะ
เนาะ แล้ว
คือ
ป้าก็ต้องแบบเบาลง
ป้าก็ต้องเบาลงแล้วก็ในขณะเดียวกัน คนเหล่านั้นก็ต้อง ขอโทษป้าที่ไปทำให้ป้า รำคาญใจในการจะทำอะไรกับที่ดินตัวเองไม่ได้
ครับ
แต่ป้าก็ต้องขอโทษที่หัวร้อนไปสักนิดนึงแล้วก็ไปทำให้รถเขาเสียหาย
ใช่ แล้วก็ต้องติดตามข้อกฎหมายเนอะต่อให้ที่มันติดถนนยาวแค่ไหนมันเราก็น่าจะเราน่าจะมีสิทธิ์ตรงแค่ประตูบ้านเราอะนะอาจารย์เนอะ
ก็เราก็เคยเห็นคลิปที่โคราชจำได้ไหมคะ ที่ตรงนั้นไม่ผิดกฎหมายในการจะจอด
ครับ
แต่คุณหมอไม่ให้จอดเพราะเป็นหน้าร้านของหมอ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในเชิงกฎหมาย คนที่เขาจอดในที่ที่ไม่ใช่ขาวแดง แล้วก็ไม่มีป้ายห้ามจอดเขาไม่ผิด
เขามีสิทธิ์นะฮะ
ส่วนคุณหมอต้องการจะเก็บที่นั้นเอาไว้ให้สำหรับลูกค้าคุณหมออันนี้คุณหมอไม่มีสิทธินะ
เพราะที่ตรงนั้นเป็นที่สาธารณะ
ใช่
โอ้ยถ้าของกรณีป้าก็มีสิทธิ์นะเนี่ยมันเป็นที่แบบสาธารณะเนี่ย
ก็ถึงบอกไง
ภาพขึ้นมาแล้ว
ว่ามันผิดต่อป้าแต่มันไม่ผิดกฎหมาย
โอ้โหแต่อาจารย์ดูนี่ป้าต้องทำอย่าง ตั้งใจทำมากมันเยอะมากเลยนะเนี่ยดูสิโถ
ตั้งใจมาก
จอดนานซ้ำๆซากๆเขียนไปอย่างนั้นอ่ะอย่างนี้ฝากเอาไว้เราหยิบเรื่องนี้มาพอดีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราคุยกับอาจารย์ว่าเราอยากทำอะไรอย่าให้ใครมาตัดสินเราเพียงแต่ว่าทุกๆการกระทำของเราอาจารย์บอกเสมอว่าอย่าเดือดร้อนคนอื่นแล้วถ้าทำแล้วไม่เดือดร้อนคนอื่นนี่ดูสิสงสารพ่อแม่ก็ด่ากันไปเรื่อยเปื่อยเนาะ
อีกเรื่องหนึ่งที่ไหนๆเราพูดเรื่องนี้แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ทางด้านกทมให้คนถ่ายรูปรถมอเตอร์ไซค์ที่ขึ้นฟุตบาท
ครับ
นะคะ จริงๆก็ให้เราถ่ายรูปคนที่เอากรวยเอาไม้เอาปี๊บเอาเก้าอี้มา ขวางไว้ที่หน้าตึกแถวเขาด้วยนะ
เนาะอาจารย์พูดเรื่องนี้หลายครั้งนะคุณผู้ชมเพราะว่าเหมือนกับว่าเราจะเรียกร้องว่าตรงนั้นเป็นสิทธิ์ของใครก็ได้ไม่ใช่ของเขานะดังนั้นเขาไม่มีสิทธิ์
เขาซื้อตึกเขาไม่ได้ซื้อถนน
ใช่ถนนเป็นของเราโอ้ยอาจารย์ถ้าพูดเรื่องนี้เราต้องพูดกันเรื่อยๆเลยเนาะจะได้เสียงไปถึงสักทีช่วงนี้ช่วงหาเสียงด้วยอาจจะมีอะไรแบบเคลื่อนไหวขึ้นมาหน่อยนึงเอาใจประชาชนไหมอาจารย์
คืออย่างนี้
ครับอาจารย์ครับ
เราเวลาเราถ่ายเราถ่ายรูปแล้วลงรูปเนี่ยมันสืบได้ไงว่าใครลง
ใช่
มันก็เลยไม่มีใครอยากทำเข้าใจไหม
มันใช่ไม่ใครอยากยุ่งถูกเดี๋ยวดีไม่ดีเอาโคลนมาสาดหน้าบ้านเราเอาอะไรมาทิ้งไว้ในบ้านเราแล้วก็
แต่จริงๆแล้วเนี่ยคนที่ซื้อตึกแถวเขาซื้อตึก
ครับ
พอพ้นตึกเขาเนี่ยมันไม่ใช่ของเขาแล้ว
เนาะ ต้องสื่อสารเรื่องนี้ให้ชัดนะเพราะคนหลายคนชอบแบบหน้าบ้านฉัน หน้าบ้านเธอคุณตรงฟุตบาทเธอเดินขึ้นไปแต่ตรงถนนนะไม่ใช่
ไม่ใช่
จริงฝากเอาไว้แล้วกันย้ำเรื่องที่อาจารย์สอนเราเสมอว่าอยากทำอะไรทำเลย1ต้องไม่เดือดร้อนคนอื่นถ้าไม่เดือดร้อนคนอื่นปุ๊บทำเลยนะครับอ่ะนี่คือเรื่องที่นำมาเปิดประเด็นดราม่ากันวันนี้ทีมงานเตรียมอีกหลายประเด็นดราม่ามาไปชมกันครับเชิญครับ
เตือนนักท่องเที่ยวแอบถ่ายรูปหนุ่มเกาหลี ผิดกฎหมายไม่รู้ตัว กากันระวังติดคุก สาวเผยประสบการณ์ช่วยเคลียร์ แก๊งคนไทยหวีดหนุ่มเกาหลี แอบถ่ายแต่ไม่เนียน โอปป้าไม่รับมุก ฉุนโดนละเมิดสิทธิ์ ลากคอไปโรงพักยกแก๊ง คลิปคนเดือด สาวปรี๊ดแตกปาของใส่พนักงานเซเว่นท้าดวลตัวต่อตัว แค่โดนถามจ่ายเงินยัง ชี้หน้าด่ากราดลั่น กูเป็นลูกค้า กูมีสิทธิ์ สาวขับมอไซค์ล้มคว่ำแบบไม่มีคู่กรณี เกรี้ยวกราดใส่พลเมืองดีขี่รถไล่ชน ก่อนโดนเรียกสติด้วยหมวกกันน็อก วิเชียรแจงปมครูใหญ่ตชด.โวยห้ามกลุ่มออฟโรดเลี้ยงอาหารกลางวัน ครูใหญ่ตชด.ขอโทษสังคมหลังพลั้งปากโพสต์ข้อความแซะคนดีแห่งทุ่งใหญ่เบ่งเก่งกับชาวบ้านประกาศงดรับบริจาคลั่นเข้าไม่ได้ก็ไม่ต้องกินด้านหัวหน้าวิเชียรแจงสกัดขบวนออฟโรดเหตุ 43 คันมีใบอนุญาตแค่คันเดียว โวยรัฐบาลเป็นหนักทุ่มหมื่นล้านอัดฉีดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มนุษย์เงินเดือนเดือด 500 ไม่ได้ใช้แถมจ่ายภาษีให้รัฐหาเสียงซัดระบบคัดห่วยแตกแจกแหลกไม่ลดความเหลื่อมล้ำยายพิการแขนขาสู้ชีวิตไม่ได้สิทธิ์กด 500 เหตุจนจัดเงินไม่พอเปิดบัญชีซ้ำจนไม่จริงได้บัตรกดเงินอวดลงโซเชียล หนุ่มขึ้นป้ายกราบโจรตำรวจไม่ช่วยแถมโดนงัด 4 ครั้งรวด นักสืบโคนันยังต้องยอมหนุ่มวิ่งหาหลักฐานหวังมัดตัวคนร้ายก่อนประสานโรงพักสภ.ปลายบางโดนไล่กลับเอี่ยงไปสน.อื่นก่อนเจองัดบ้านรอบที่ 4 สืบเจอฝีมือเด็กติดยาแถวบ้านขอกำลังนำจับกลับบ่ายเบี่ยงแฉผู้กองอ้างไม่มีค่าน้ำมันรถซ้ำทำหลักฐานหายผ่าน 2 ปีคนร้ายยังลอยนวล อัจฉริยะถูกแจ้งความคัดทะเบียนราษฎรโดยมิชอบหวังล่าตัวแอดมินเรสกา สังคมออนไลน์ร้อนระอุ 2 เพจดังเปิดวออัจฉริยะไล่บี้โหลกแดงเจอแจ้งจับเหตุใช้เส้นนายตำรวจค้นข้อมูลทะเบียนราษฎร์หนุ่มเดือดร้อนโดนแฉข้อมูลลับหวั่นความปลอดภัยยันไม่ใช่แอดมินเพจ
แหมวันนี้เรื่องราวร้อนระอุหลายเรื่องเลยเนาะนี่คุณผู้ชมที่ติดตามเรานะคุยกับอาจารย์เสรีหน่อยวันนี้เรื่องร้อนจริงๆหลายเรื่องคือเป็นเรื่องประเด็นแบบบุคคลซะส่วนใหญ่เนาะอาจารย์เนาะ <laughs> แล้วก็เป็นบุคคลที่ ต้องมีสติในการแตะคนนิดนึงด้วยนะเพราะว่าถ้าแตะไม่ดีเนี่ยเรานี่แหละจะโดนด่ามากกว่าใครเอางี้คุณผู้ชมวันนี้เป็นรายการสดทุกเรื่องที่ติดใจที่เราให้ชมไปเมื่อกี้นะครับส่งข้อความมาคุยกับอาจารย์ได้เดี๋ยวก็เบรกครู่หนึ่งช่วงหน้าจะให้อาจารย์ไล่เรียงทีละเรื่องสักครู่เดียวครับ